สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์TOPIK ระดับที่ 1 Part 2 จำนวน 300 คำ ต่อจาก part แรกกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
내용,
เนื้อหา
내일,
พรุ่งนี้
냄비,
หม้อ
냄새,
กลิ่น
냉면,
บะหมี่เย็น
냉장고,
ตู้เย็น
너,
คุณ
너무,
มากเกินไป มาก
넓다,
กว้าง
넘다,
เกิน มากกว่า
넘어지다,
ล้ม
넣다,
ใส่เข้าไป
네,
ใช่ สี่
넥타이,
เน็กไท
넷,
สี่
넷째,
ลำดับที่สี่
년,
ปี
노란색,
สีเหลือง
노랗다,
เหลือง
노래,
เพลง
더운 물,
น้ำร้อน
덕분,
เพราะ เนื่องจาก ขอบคุณ
덮다,
ร้อน
덮다,
ปิด คลุม
데리다,
พาไป เอาไปด้วย
데이트,
เดท การออกเดท
도로,
ถนน
도서관,
ห้องสมุด
도시,
เมือง
도와주다,
ช่วยเหลือ
도움,
ความช่วยเหลือ
도착,
การมาถึง
도착하다,
มาถึง
도쿄,
โตเกียว
독서,
การอ่านหนังสือ
독서실
ห้องอ่านหนังสือ
독서하다
อ่านหนังสือ
독일
เยอรมนี
돈
เงิน
돌아가다
กลับไป
돌아오다
กลับมา
돕다
ช่วย
동네
ย่าน หมู่บ้าน
동대문 시장
ตลาดทงเดมูน
동물
สัตว์
동생
น้องชาย น้องสาว
동아리
ชมรม กลุ่ม
동안
ระหว่าง ในช่วง
동양
ตะวันออก
동전
เหรียญ
동쪽
ทิศตะวันออก
돼지
หมู
돼지고기
เนื้อหมู
넘다
กลายเป็น
된장
เต้าเจี้ยวหมัก
된장국
ซุปเต้าเจี้ยว
된장찌개
แกงเต้าเจี้ยว
두
2
두껍다
หนา
두다
วาง เก็บ
두부
เต้าหู้
두부찌개
แกงเต้าหู้
둘
2
둘째
ลำดับที่สอง
뒤
ข้างหลัง
뒤쪽
ข้างหลัง ทางด้านหลัง
드라마
ละคร
드리다
มอบ ให้
드시다
รับประทาน
듣기
การฟัง
듣다
ฟัง
들
ทุ่งนา ทั้งหลาย
들다
ถือ ยก เข้า
들어가다
เข้าไป
들어오다
เข้ามา
등
เป็นต้น หลัง
등산
การปีนเขา
등산복
ชุดปีนเขา
등산화
รองเท้าปีนเขา
DVD
ดีวีดี
디자인
การออกแบบ
따뜻하다
อบอุ่น
따라가다
ตามไป
따라오다
ตามมา
따로
แยกกัน
따르다
ทำตาม ริน ใช้กับเครื่องดื่ม
딸
ลูกสาว
딸기
สตรอเบอรี่
땀
เหงื่อ
때
เวลา ตอน
때문
เพราะว่า
떠나다
ออกไป จากไป
떠들다
พูดเสียงดัง
떡
ขนมต๊อก
떡국
ซุปต๊อก ซุปเค้กข้าว
떡볶이
ต๊อกบกกี
떨어지다
ตก ร่วง
또
อีก นอกจากนี้
또는
หรือ
똑같다
เหมือนกัน
똑바로
ตรงไป อย่างถูกต้อง
뛰다
วิ่ง
뜨겁다
ร้อน ของร้อน
뜨다
ลอย ลืมตา
뜻
ความหมาย เจตนา
라디오
วิทยุ
라면
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
러시아
รัสเซีย
로션
โลชั่น
마늘
กระเทียม
마르다
แห้ง
마리
ตัว เป็นลักษณะนามของสัตว์
마시다
ดื่ม
마음
ใจ ความรู้สึก
마지막
สุดท้าย
마치다
เสร็จ จบ
마흔
40
막히다
อุดตัน
만
เพียง หมื่น
만나다
พบ เจอ
만두
เกียว
만들다
ทำ สร้าง
만일
ถ้าเกิดว่า
만지다
สัมผัส
만화
การ์ตูน
많다
มาก
많이
มากมาย
말
คำ คำพูด
말씀
คำพูดแบบสุภาพ
말씀하다
กล่าว พูด
말하기
การพูด
말하다
พูด
맞다
ใส สะอาด
맛
รสชาติ
맛없다
ไม่อร่อย
맛있다
อร่อย
맞다
ถูกต้อง พอดี
맞습니다.
ใช่ครับ ใช่ค่ะ
맞아요.
ใช่แล้ว
맞은편
ฝั่งตรงข้าม
매다
ผูก
매우
อย่างมาก
매일
ทุกวัน
매주
ทุกสัปดาห์
맥주
เบียร์
맵다
เผ็ด
머리
ศีรษะ ผม
먹다
กิน
먼저
ก่อน ก่อนอื่น
멀다
ไกล
멋있다
เท่ ดูดี
메뉴
เมนู
매다
แบก หาบ
메모
โน้ต
메시지
ข้อความ
멕시코
เม็กซิโก
며칠
กี่วัน หลายวัน
면도
การโกนหนวด
명
คน เป็นลักษณะนาม
명절
วันเทศกาล วันหยุด
몇
กี่ บาง
모두
ทุกคน ทั้งหมด
모레
มะรืนนี้
모르겠습니다.
ไม่ทราบค่ะ
모르다
ไม่รู้
모시다
รับใช้ พาไป
모양
รูปร่าง รูปแบบ
모으다
สะสม
모이다
รวมตัว
모임
การประชุม การพบปะ
모자
หมวก
목
คอ
목걸이
สร้อยคอ
목소리
เสียงพูด
목요일
วันพฤหัสบดี
목욕
การอาบน้ำ
목욕하다
อาบน้ำ
목적
เป้าหมาย วัตถุประสงค์
몸
ร่างกาย
몸살
ป่วยเพราะเหนื่อยล้า
못하다
ทำไม่ได้
몽골
มองโกเลีย
무
หัวไชเท้า
무겁다
หนัก
무궁화
ดอกชบาจีน ดอกไม้ประจำชาติเกาหลี
무료
ฟรี
무릎,
เข่า
무리,
ฝูง เกินกำลัง
무섭다,
น่ากลัว
무슨,
อะไร
무엇,
อะไร
무엇이,
อะไร
무역,
การค้า
무용,
การเต้นรำ
무척,
อย่างมาก
문,
ประตู
문구점,
ร้านเครื่องเขียน
문장,
ประโยค
문제,
ปัญหา
문화,
วัฒนธรรม
묻다,
ถาม
물,
น้ำ
물건,
ของ สิ่งของ
물론,
แน่นอน
물어보다,
ถามดู
뭐,
อะไร
미국,
สหรัฐอเมริกา
미래,
อนาคต
미리,
ล่วงหน้า
미술,
ศิลปะ
미술관,
พิพิธภัณฑ์ศิลปะ
미안하다,
ขอโทษ
미안합니다.
ขอโทษครับ
미용실,
ร้านเสริมสวย
미터,
เมตร
민속촌,
หมู่บ้านพื้นเมือง
밀가루,
แป้งสาลี
밀리다,
ถูกผลัก ถูกเลื่อน
밑,
ข้างล่าง
바꾸다,
เปลี่ยน
바뀌다,
ถูกเปลี่ยน
바나나,
กล้วย
바다,
ทะเล
바닷가,
ชายหาด
바라다,
หวัง
바람,
ลม
바로,
ทันที ตรง
바르다,
ถูกต้อง ทา ใส่
바쁘다,
ยุ่ง
바이올린,
ไวโอลิน
바지,
กางเกง
박물관,
พิพิธภัณฑ์
박수,
การปรบมือ
박,
ข้างนอก
반,
ครึ่ง ห้องเรียน
반갑다,
ดีใจที่ได้เจอ
반갑습니다.
ยินดีที่ได้รู้จัก
반년,
ครึ่งปี
반달,
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
반바지,
กางเกงขาสั้น
반지,
แหวน
반찬,
กับข้าว
받다,
ได้รับ
발,
เท้า
발가락,
นิ้วเท้า
발음,
การออกเสียง
발전,
การพัฒนา
발표,
การประกาศ การพรีเซนต์
밝 다,
สว่าง สดใส
밤,
กลางคืน
밥,
ข้าว อาหาร
방,
ห้อง
방법,
วิธี
방송,
การออกอากาศ
방송국,
สถานีโทรทัศน์ สถานีวิทยุ
방학,
ปิดเทอม
배,
เรือ ท้อง ลูกแพร
배고프다,
หิว
배구,
วอลเลย์บอล
배달,
การส่งของ เดลิเวอรี่
배부르다,
อิ่ม
배우,
นักแสดง
배우다,
เรียน
배탈,
ปวดท้อง
백,
ร้อย
백화점
ห้างสรรพสินค้า
버리다
ทิ้ง
버스
รถบัส
번
ครั้ง
번호
หมายเลข
벌다
หาเงิน
벌써
แล้ว ตั้งนานแล้ว
벗다
ถอด
벚꽃
ซากุระ
베이징
ปักกิ่ง
베트남
เวียดนาม
벽
กำแพง
변호사
ทนายความ
별
ดาว
별로
ไม่ค่อย
병
โรค ขวด
병원
โรงพยาบาล
보내다
ส่ง ใช้เวลา
보다
ดู
보도
ทางเท้า รายงานข่าว
보이다
แสดง มองเห็น
보통
ปกติ โดยทั่วไป
복숭아
ลูกพีช
복잡하다
ซับซ้อน แออัด
볶다
ผัด
볶음밥
ข้าวผัด
볼펜
ปากกาลูกลื่น
봄
ฤดูใบไม้ผลิ
봉지
ถุง
봉투
ซองจดหมาย
뵙다
พบ
부동산
อสังหาริมทรัพย์
부드럽다
นุ่ม อ่อนโยน
부르다
เรียก ร้องเพลง
부모.
พ่อแม่
ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งหน้า และอย่าลืมติดตามคำศัพท์ TOPIK ระดับที่ 1 ใน part ต่อไปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ